ยังอยู่กันที่เรื่องของบิ๊กโจ๊กนะคะ วันนี้ครบกำหนด สองร้อยเจ็ดสิบ วันที่คณะกรรมการนะคะพิจารณาการผิดวินัยร้ายแรงเนี่ยนะคะ จะต้องฟันออกมาแล้วว่าสรุปแล้วบิ๊กโจ๊กจะผิดหรือไม่ผิดอย่างไร เพื่อที่จะส่งให้ทางกองวินัย แล้วก็คณะกรรมการกลั่นกรองโทษอีกทีหนึ่งเนี่ยนะคะ แม้ว่าตลอดทั้งวันนี้เราเฝ้ารอแต่ผลเนี่ยมันก็ยังไม่ออกมาแบบเป็นทางการที่แบบมีคนออกมายืนยันสักทีนึงเนี่ยนะคะว่าผลออกมาเป็นยังไงกันแน่
อืม
แต่ปรากฏว่าวันนี้เราไปคุยกับทางด้านของพลตำรวจตรีไพโรจน์ กุจิรพันธ์ค่ะนายกสมาคมพนักงานสอบสวนและแน่นอนค่ะว่าท่านก็เป็นหนึ่งในตำรวจที่ถูกกล่าวหาพร้อมๆกับบิ๊กโจ๊กด้วยแต่ท่านก็เป็นคนรวบรวมสำนวนข้อต่อสู้ต่างๆกับบิ๊กโจ๊กด้วยนะคะ
ครับ เออ
วันนี้ท่านพิจารณาแบบนี้นะคะคือประเมินนะด้วยตัวเองบอกว่า คือฟังฟังดูแล้วเนี่ยเข้าใจว่าคณะกรรมการน่าจะทราบผลมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละ
อืม
ทราบมาก่อนแล้วและที่สำคัญท่านประเมินว่าผลจะออกมาเป็นในทางลบกับบิ๊กโจ๊กนะคะ
อ่า ก็ชัดเจนว่าต้องเป็นแนวนั้นแหละ
อืมและทีเนี้ยโทษสูงสุดเนี่ยอาจจะผิดวินัยร้ายแรงและอาจจะถึงขั้นถูกให้ออกจากราชการเลยทีเดียวไปดูกันหน่อยนะคะเอ่อทางด้านของพลตำรวจตรีไพโรจน์
อืม
กุจิรพันธ์เนี่ยนะคะท่านก็มองว่าคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยมีพลตำรวจเอกธัชชัยปิตานีลบุตรเจรตำรวจแห่งชาติเป็นประธานคณะกรรมการสอบสวนซึ่งวันนี้ครบกรอบเวลา สองร้อยเจ็ดสิบ วันแล้วแต่จนถึงตอนนี้ยังไม่ทราบผล ทางด้านของพลตำรวจตรีไพโรจน์เนี่ยนะคะก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวเราบอกว่าก็เชื่อว่าคณะกรรมการเนี่ยได้ประชุมกันไปก่อนหน้านี้แล้วแหละแล้วก็ส่งรายงานการสอบสวนเรื่องวินัยไปที่พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่เป็นผู้แต่งตั้งคณะกรรมการชุดนี้ขึ้นมาคาดว่าผลเนี่ยทราบมาก่อนหน้านี้แล้วนะแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยคือน่าจะรู้แล้วล่ะว่าออกมาเป็นยังไงแต่จากสภาพปัจจุบันก็เชื่อว่ายังไงผลสรุปก็น่าจะเป็นไปในทางลบแน่นอนเพราะถ้าดูจากการแต่งตั้งเนี่ยนะคะต้องพิจารณาจากผู้ออกคำสั่งก่อนเลยตามกฎของคณะกรรมการกตรหรือว่าคณะกรรมการข้าราชการตำรวจเนี่ยนะคะว่าด้วยการสอบสวนพิจารณาระบุเอาไว้เลยบอกว่า
อืม
ผู้สั่งแต่งตั้งเนี่ยต้องไม่มีส่วนได้ส่วนเสียหรือมีผลประโยชน์อื่นใด ซึ่งขณะที่ออกคำสั่งเนี่ยนะคะตอนนั้นเนี่ยพลตำรวจเอกกิตรัตน์ใช่ไหมคะตอนนั้นท่านยังเป็นรองผบตรอยู่นะอาวุโสลำดับที่สองแต่บิ๊กโจ๊กเนี่ยท่านเป็นอาวุโสลำดับที่หนึ่ง
อืม อ๋อ เป็น เป็นแคนดิเดตกันทั้งคู่
เออเป็นแคนดิเดตกันทีเนี้ยท่านไพโรจน์ท่านก็มองว่าเอ๊ะแบบเนี้ยก็เอ๊ะอาจจะเข้าข่ายผู้มีส่วนได้ส่วนเสียไหมแล้วพอท่านบิ๊กต่ายเนี่ยท่านเป็นคนสั่งตั้งคณะกรรมการชุดนี้ขึ้นมา
เออ เออ เออ
ท่านก็เลยเชื่อว่าอาจจะมีผลกับผลลัพธ์คำสั่งไง
อ๋อ
การพิจารณาหรือเปล่าลองฟังเสียงดูค่ะ
จากสภาพปัจจุบันไม่มีคำว่าบวก อย่างไรก็ออกมาลบฮะ นะครับ เราเราเราเชื่อว่าอย่างไรก็ออกมาลบ อันนี้มั่นใจเลยว่าออกมาลบแน่นอน ขณะที่คุณเป็นรองผบ.เหมือนกัน คุณแค่คุณ ได้รักษาราชการแทนก็จริง แต่ ความขัดเขาเรียกว่าความขัดแย้ง ความได้เปรียบเสียเปรียบ สภาพร้ายแรง มันมี ถ้าคุณให้รองโจ๊กออก คุณคุณก็ยังขึ้นมาเป็นอาวุโสอันดับหนึ่ง อันนี้คือเราที่เรามองคือหนึ่งมีส่วนได้เสีย สองก็การแต่งตั้งสอบสวนเนี่ยจะไม่เป็นธรรมก็คือ ขณะที่ตั้งแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเนี่ย ในสิบกว่าคนท่านรองโจ๊กท่านก็ร้องเรียนว่าคณะกรรมการสอบสวนชุดนี้ มีอคติกับท่าน
เดี๋ยวยื่นกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกมา
ท่านไพโรจน์ท่านก็ประเมินในมุมที่ว่าการตั้งคณะกรรมการเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่เป็นธรรมแล้วแหละเพราะว่าบิ๊กต่ายท่านอาจจะมีส่วนได้ส่วนเสียท่านก็เลยพิจารณาแล้วว่าผลก็อาจจะออกมาเป็นในแนวทางลบหรือเปล่านะคะทีนี้ส่วนผลการสอบวินัยเนี่ยก็จะมีอยู่สี่แนวทางแนวทางแรกคือถ้าสอบสวนแล้วไม่พบความผิดก็ต้องยุติไปเลยส่วนแนวทางที่สองค่ะถ้าหากผิดวินัยแต่ไม่ร้ายแรงโทษก็อาจจะแค่ทำทันบนหรือว่าตัดเงินเดือนส่วนแนวทางที่สามเนี่ยนะคะถ้าหากว่าพิจารณาแล้วมีมลทินมัวหมองอันนี้ก็อาจจะถูกให้ออกจากราชการแต่ว่ายังคงมีสิทธิ์ได้เงินบำเหน็จบำนาญนะคะเบิกค่ารักษาพยาบาลได้แต่แนวทางที่สี่ค่ะหากผลการสอบสวนออกมาว่าผิดวินัยร้ายแรงมีโทษสถานเดียวคือไล่ออกจากราชการไม่มีคำว่าปลดออกเพราะว่าเป็นการกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตและก็จะถูกตัดสิทธิ์ทั้งหมดนะคะไม่ได้ทั้งเงินบำเหน็จบำนาญไม่มีโอกาสทำงานทางการเมืองได้ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากนะคะซึ่งหากว่าผลการสอบสวนออกมาในแนวทางที่สี่เนี่ยแนวทางต่อสู้ต่อไปของบิ๊กโจ๊กจะเป็นแบบไหนพลตำรวจตรีไพโรจน์ท่านก็บอกว่าก็จริงๆก็สามารถยื่นอุทธรณ์
อืม อืม อืมก็อุทธรณ์ได้เหมือนเหมือนเดิม
ได้ อืมอ่ะลองฟังดูค่ะ
อ่า
ยังไงก็ต้องได้อุทธรณ์นะครับ มันมีหลายแนวทางที่จะอุทธรณ์ได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคำสั่งไม่ชอบในเรื่องของข้อเท็จจริง
ค่ะ
นะครับ มันจะมีหลายส่วนแล้วต่อไปเดี๋ยวถ้าปปช.ชี้มาถ้าบอกว่าไม่ไม่มีไม่มีมูลก็สามารถเอาเข้ามาให้กับ คณะกับให้กับ คณะกรรมการสอบสวนโดย ยื่นให้กับ จะมีกฎหมายนะครับว่า ผู้ถูกสอบสวนเนี่ยสามารถอ้างพยานหลักฐานยื่นต่อผู้สั่งแต่งตั้งกับผบ.ตร.ได้เลย เห็นว่ายังไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ยการสอบสวนแม้จะเสร็จสิ้นไปแล้วก็ยังสามารถยื่นหนังสือต่อผู้สั่งแต่งตั้งเพื่อให้เอานำพยานหลักฐานเข้าได้
นี่ฮะเพราะฉะนั้นนี่ครับคือหลายครั้งที่เราได้มีโอกาสสัมภาษณ์ท่านไพโรจน์ท่านไพโรจน์ก็ยืนยันนะครับว่ายังไงก็แล้วแต่มันยังมีช่องทางอยู่นะครับบิ๊กโจ๊กก็ยังมีความหวังอยู่เพราะยังก่อนหน้านี้บิ๊กโจ๊กก็ยื่นอุทธรณ์คำสั่งที่ถูกให้ออกจากราชการไว้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
กับทางศาลปกครองสูงสุดเนี่ยก็ยังอยู่ในชั้นแสวงหาข้อเท็จจริงแต่คาดว่าจริงๆแล้วน่าจะใช้เวลาอีกไม่นานเพราะว่าถ้าหากแล้วเสร็จก็ตัดสินได้เลยเพราะว่าขั้นตอนต่างๆเนี่ยมันก็มาจากชั้นของกปคตรอยู่แล้ว สุดท้ายก็เลยถามว่าตกลงบิ๊กโจ๊กยังมีความหวังอยู่หรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าบางช่วงบอกก็จะรอดด้วยซ้ำเนี่ยนะฮะแต่ก็หายเงียบไปอีกนะฮะแล้วก็มีกรณีกับท่านสุชาติมาอีก
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าแล้วมาเจอเรื่องวินัยอีกยังมีโอกาสมีความหวังหลงเหลืออยู่หรือไม่ท่านไพโรจน์ยืนยันคำเดิมก็ยังหวังเหมือนเดิมฮะ เพราะว่าเรื่องให้ออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ยอันนี้ก็ยังคงมั่นใจว่าจะได้กลับไปแต่เรื่องคำสั่งที่จะลงโทษในครั้งนี้เรื่องวินัยเนี่ยเอาละแม้จะมีโทษอย่างไรออกมาสุดท้ายเราก็ยังเชื่อในความยุติธรรมถึงแม้ว่าจะอาจจะล่าช้าแต่ทุกอย่างมันมีขั้นตอนมีเหตุผลและมีพยานหลักฐานอยู่แล้ว
ถ้าเรื่องหวังเนี่ยมันก็หวังเหมือนเดิมฮะ
ค่ะ
เราเชื่อในบ้านว่าในเรื่องให้ออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ย เราก็มั่นใจว่าจะได้กลับ แต่ในเรื่องที่ให้ออกจากราชการคำสั่งที่จะลงโทษเขาเนี่ย แม้จะมีโทษอย่างไร ก็แล้วแต่ เราเชื่อในความยุติธรรมแม้ว่าอาจจะชล่าช้าแต่ก็เราเชื่อว่าทุกอย่างอะมันมีมันมีพยานหลักฐานมันมีเหตุมันมีผลมันมีขั้นมันมีตอนทำไม ที่เขารักษาราชการแทนยื่นเอกสารความไม่ได้รับความเป็นธรรมว่าคดีนี้ เป็นคดีที่ดำเนินคดีซ้ำสอบสวนไม่ชอบแต่ไม่มีการยกความพิจารณาทุกอย่างมันจะมีเหตุมีผล นะครับ
ค่ะ
ของของตัวมันเองว่าที่เขาสั่งไปเนี่ย เขาใช้ดุลพินิจชอบหรือว่ามีเล่ห์มีกล ไม่กระทำให้ถูกต้องตาม ตามหลักแห่งกระบวนการยุติธรรม
นี่พอได้คุยกับท่านไพโรจน์นะดิฉันนึกถึงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเลยอะที่ดิฉันไปสัมภาษณ์มาน่ะ
อืม อืม
ท่านไพโรจน์ท่านบอกว่าคุณลองดูนะ คือเวลามีกระแสข่าวที่คล้ายๆกับว่าเป็นเรื่องดีๆเกี่ยวกับบิ๊กโจ๊กน่ะ ทุกครั้งเลยนะมันก็จะมีกระแสข่าวลบออกมาเรื่อยๆเหมือนรอบที่แล้วเนี่ยมีกระแสข่าวใช่ไหมบอกว่าอนุกรรมการปปช
อ๋อ เออ เออ
เขาจะตีตกเรื่องของบิ๊กโจ๊ก
บิ๊กโจ๊กก็รอด
บิ๊กโจ๊กน่าจะรอดอ้าวไปไปมามามีตำรวจไปร้องเรียนอีกแล้วก็มีกระแสข่าวลบๆมาอีกท่านไพโรจน์บอกว่าผมเชื่อนะว่ามันมีขบวนการล้มบิ๊กโจ๊กอยู่
อ่า อืม
เอออันนั้นก็ว่ากันไปเรื่องหนึ่งแต่ทีนี้มันมีกรณีหนึ่งค่ะกรณีของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลอดีตผบตรสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช
อ๋อ ครับ
ก็มีมติให้ไต่สวนแล้วก็ให้คณะพนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะไปดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติมและหากผลสรุปพบว่าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์มีความผิดจริงกระบวนการจะเป็นยังไงต่อไปอันนี้เราก็ถามพลตำรวจตรีไพโรจน์นะคะท่านก็บอกว่า คือหากปปช.ชี้มูลความผิดเนี่ยนะคะสำนักงานตำรวจแห่งชาติอันนี้ไม่ต้องตั้งคณะกรรมการแล้วนะคะ
อืม
เพราะว่าบทบัญญัติของกฎหมายเนี่ยระบุเอาไว้
ก็แล้วแต่ ให้เซ็น ไล่ออกไปด้วย
ว่าหากชี้มูลว่าทุจริต
ถ้า ศาลปกครองชี้ยืนยันว่า
ก็ให้ให้ไล่ออกได้เลย
คำสั่งที่ออก
ถึงแม้ว่าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์จะเกษียณอายุราชการไปแล้วก็ตาม
ไม่ชอบ ไม่ว่าจะเป็นคำสั่งให้ออก
เพราะว่าตอนนี้อยู่ระหว่างดำเนินการนะคะซึ่งในกรณีที่เป็นตำรวจเนี่ยก็ต้องถูกตั้งกรรมการสอบสวนภายในหนึ่งปีนับจากเกษียณแล้วก็ให้ลงโทษภายในสามปีนับจากวันเกษียณนะคะ
อ่าอันนี้
คืออันนี้เราก็ต้องถามต่ออ่ะแล้วกรณีของบิ๊กต่อเราเหมือนกันไหมอืม
อืมเพราะว่าอยู่ในชั้นปปชเหมือนกัน
ค่ะ
คืออันนี้ก็เหมือนกันฮะถ้าชี้มูลเมื่อไหร่ก็จัดการได้เลยแต่ว่าตอนนี้ทั้งบิ๊กต่อแล้วก็กรณีบิ๊กโจ๊กที่อยู่ในชั้นปปชเนี่ยยังไม่ได้มีการดำเนินการชี้มูล
อืม ค่ะ
ถูกไหมอย่างที่บิ๊กโจ๊กก็พยายามบอกว่าก็เขายังไม่ได้ชี้มูลเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอขั้นตอนเนี่ยมันมาจากหลายส่วนทั้งเรื่องวินัยก็ส่วนหนึ่งชั้นปปชก็ส่วนหนึ่งศาลปกครองสูงสุดก็อีกส่วนหนึ่งนั่นเองนะครับ
ค่ะ